สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพลย์ GAME START กับเกม Alien Shooting ภาคที่ 2 Reloaded โอเค มาต่อเลยดีกว่า สวัสดีพวก อันนี้มีอะไรเปล่า ยิงมัวซั่ว เจ็บตัวฟรี โอเค ก่อนที่จะไป ซื้อของ ตอนนี้เรามีอยู่ 6,400 นะ ว้าว ซื้อไม่ได้เหรอ อันนี้เป็นพวกตระกูลปืนกลต่างๆนะครับ ส่วนนี้ก็ RPG เราซื้อได้แค่ไออีโบนี่เท่านั้นอะ ปืนพกก็มีหลายแบบ แต่บางครั้งก็ชอบปืนกลมากกว่า ไม่รู้สิ อันนี้ปืนอะไรอะ ปืนไฟเหรอ อ่ะ ลองซื้อมาหนึ่ง พร้อมกระสุน อ่ะ โอ้โห ตังค์หมดพอดี เหลือ 1,200 เหลือ 1,200 อะไรวะเนี่ย เมนู อ๋อ นี่อู้20ไปเหรอ งั้นก็ วิ่งสักประมาณนี้ อันนี้อะไรอะเกราะเหรอ ขอความแม่นหน่อย ความแม่นยำ Let's go โอ้โห โอ้โห อย่างเยอะ
Excellent work. The base looks like a slaughterhouse. We have to know what the hell's going
Thank you. That improves our situation considerably.
ขอบคุณ โอ้ ให้ของ ด้วย
We just managed to finish when the damn doors closed, trapping us. Hope there's another way out. I'm Nicholas, one of General Baker's engineers. Listen, there's a generator complex in the office area. If you can find a reserve
เงียบซะ <laughs> แล้วมันให้เราไปไหนต่อ โอเค เอ้ย ติด โอเค เหมือนจะให้ไปทางนี้หรือเปล่า เห็นมันกระจายออกไปแล้วอะ ทางนู้น ทางนู้นนู้น โอเค
Proceed.
โรซี่ โรซี่ โรซิส
Hey, I can't take it much longer. Got a smoke?
<laughs> ไม่มีเว้ย แต่ถ้ายังมีอยากได้ก็อยากได้ อะ
Hey there. Name's Kate. Follow me.
ตามฉันมา โอเค
Open.
Open โอเคคำสั่งเสียงสุดยอด โอ้โหเปิดไฟครับ
Look what those maggots have done with the place.
ไม่มีหลุมไม่มีรู
Watch out!
เรียบร้อย ไป เรียบร้อยแล้ว ฮะ
I'll open this gate through the security terminal.
อยาก ได้อะ
The doors inside can only be operated from here. I'll open them one at a time. Once
สคริปต์ไปซะขี้เกียจฟังแล้ว เปิดไฟ เยี่ยม ไปกันเถอะ ตังงกก่อน เอ้าไม่เปิดอ่ะ ให้เราไปทำอะไร ไปฮะ ไม่ได้เลยโอ้โหปิวปิวปิว แจ๋ว โอ้ไม่คุ้มไม่ คุ้ม
Watch yourself. I'm opening the first sector.
ยังก่อน เยี่ยม ความแม่นนี่มันอะไรกัน ไปไม่ได้โอเค จะจดและจำและนำไปใช้ ยิงไปก่อนยิงไปก่อน ตอนนี้ที่ใช้ได้โอเคก็ปืนนี่แหละต้องปืนกล หรือว่าผมจะซื้อปืนกลมาดีวะ ถ้าผมจะได้ RPG อะไรพวกเนี้ย
Nice work. I'm now opening the second sector.
อ๋อให้มาขโมยตังค์โอเค โอเคกลับได้ กลับหรือไปไปสิครับ ดื้อดื้อ ก็มาสิ เราต้องการยิงเป็นฝูงนะฮะเพราะงั้นเราจะใช้พวก RPG หรืออะไรพวกนี้ดีกว่าในความคิดของผมตอนนี้นะ เฮ้ย นี่ขนาดปืนกลธรรมดายังได้ขนาดนี้เพราะว่าปืนนี้เป็นลูกกระจอก อันนี้มีของ
What a freaking mess. All right, time for the third sector.
แต่ยังหาปืนไม่ได้ อ้าว โอ้โห โอ้ต้องใช้ละ โอ้โห โอ้โหกว่าจะตายอะไรอ่ะ ตัวบ้าอะไรเนี่ยกว่าจะตาย โถ่เอ้ย โอเค ไปต่อ โอ้ เรียบร้อยฮะ ช่วยได้เยอะเลยนี่ดีกว่าปืนกลสาดไปเลยฮะ ปืนกลดีกว่าเยอะตอนนี้ สาดไปสาดกระสุนเข้าไป ไม่มีรั้วแตกผมก็หารั้วแตกอย่างเดียวเลย แล้วก็ มันไม่มีรั้วแตกแต่ไม่ดูมันกำแพงแตกวะ ไม่มีอะไรเนาะโอเคคิดไปเองไม่กล่อง โอเคเปิดไม่ได้ สวัสดีแอนแน่
Okay. I'm opening the door to Sector 4 now. Watch out in there. The lights aren't working.
เฮ้ได้ของอะไรมาด้วยวะ ไม่รู้อะยิงอย่างเดียว ตามภารกิจที่เธอมอบหมายมาให้เรา เรามีหน้าที่ฆ่าอย่างเดียว เจ้าสาวสกปรกพวกนี้เอ้ยเกิดอะไรขึ้น สองที่ใครระเบิดอะไร ทำหน้าที่เราก่อน เยอะไป เยอะเยอะ เยอะไปไหมเยอะไปไหม ผมมืดมากอะผมมองไม่เห็น มองไม่เห็นแบบจริงจังอะน้อย เยอะ โอ้เจ็บ โอ้โหดักประตู ขอบคุณมาก ไปชุดเกราะ
Wow, that's one way to clear a room. Now, there's just the manager's office left. Enter it from the main corridor. Kill the rest of the aliens so we can get the hell out of here.
โอเค เปิดห้อง หวัดดี พวกนายใช่ไหมที่ระเบิดอะ ในห้องส้วมมีอะไรบ้าง มีเงิน มีเงิน โอ้โหใครเอาเงินมาทิ้งวะ สุดยอด เอา
Damn it! I've lost control of the system. Someone's blocked my access to the controls.
เฮ้ย
It's gonna take a minute to see what I can do. Wait here.
โดนบุกโดนบุก ก็มาสิครับก็มาดิครับ โอ้ยตาลายว่ะภาพไม่ดูไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่ จะไปจะไปจะไป
Damn! Something's screwing with the system again, trying to take control of the sector. I'll try to head it off, but be careful!
ประตูทำไม บอกมาสิหรือบอกแล้ววะ โอเคทหารตอนนี้ตามเราครับ เรามีการแล้วโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้ยมาจากไหนเยอะแยะเนี่ย ยิงมายิงมา ออกไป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  NPC ตายไม่เท่าไหร่ตายเนี่ยเรื่องใหญ่ เองมีเกาะถ้ามีเกาะ มันมาไหนเนี่ย เฮ้ย มาพี่มาพี่ เฮ้ย ยาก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  หมุนรอบตัวเลย อันนี้ก็ไม่ตายสักทีมันอึดจังวะ อึดอะอึดมาก มาแล้วหนึ่งคน
Hey, you did it! Glad I don't have to clean this place up. Let's get a move on.
เอามัน
We have to report to General Baker ASAP.
โถเพื่อน ไปเถอะ อย่าเพิ่งเศร้าเลยเปิดแกดีกว่าฉันเยอะ แล้วเราไปทำอะไรที่นี่ ประตูเปิดแล้วอะ ตรงนี่นะนี่ไง ที่มันแหกเข้ามา อะไรบุหรี่สโมกเหรอ Smoke we holy day แล้วยังไงต่อ อ่ะเพื่อน ย้อมใจหน่อยไหม เย้ยไปสิโธ่ ให้เราทำอะไรอ่ะ เดี๋ยว ให้เราทำอะไรเนี่ย เดินตรงมาก่อน เงิน เหมือนว่าต้องไปเปิดไฟหรือเปล่า ว่าแต่ไฟอยู่ตรงไหน ฮัลโหล ABC ช่วยหน่อยเร็ว ABC ไม่ช่วยอ่ะ เดี๋ยวลองกลับทางเก่าดูก่อนครับ อันนี้ไม่มีอะไร โอ้นี่ไง โอเค เปิดไฟเรียบร้อย ยังไม่ให้เอาอีกเหรอตรงนี้ฮะ กล่องพยาบาล ไม่ช่วยอะไร โอเค20 บาทล้วน โอเค เอาไว้ในจำเป็นดีกว่าถังพวกเนี้ย เฮ้ยมีตัวเล็กด้วย โอ้โหเงินทั้งนั้นเลยเงินกับกระสุน ลูกซอง ฉบับอัปเกรด เฮ้ยเครื่องอะไรวะเนี่ยเราต้องทำลายใช่ปะ ใช่ไหม แต่เดี๋ยวก่อน โอเคปิดเครื่อง ไม่สู้กันในความมืดเหรอ ลูกซองฉบับอัปเกรด ยิงดียิงดี เอาสิเอาสิเอาสิ อัปเกรดแล้ว มา ยังไงก็อยากใช้ปืนกลเหมือนเดิม สาดไปทั่วถึงอะ นั่นไงบอกแล้วว่ามันต้องใช้ เย้ย เยอะเยอะเยอะอะ เจ็บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกไปออกไป เอาซื้อปืนกลดีกว่า ตายซะหยุดเกิน ไม่ปืนกลก็ RPG มาจากไหนเยอะแยะเนี่ยเฮ้ย โอ้โอ้มันแจ้งเตือนเลือดจะหมด เรามีเกาะอยู่ มาสิครับ มาสิ วู้ ได้เปล่าไม่ได้ เมื่อไหร่จะได้ อันนี้ไม่มีอะไรข้างในไม่มีอะไร แล้วก็ไปหาทหารคนนั้น แต่รู้สึกว่า โอเค อยู่ตรงนี้ โอเคครับเราไปเจอกัน part 4